แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ว่าตัวเองพัฒนาแล้ว ถือว่าเจริญถือว่าถือว่าพัฒนาขึ้นแล้ว พัฒนาในการนั่งไอ้ พิจารณาต่างๆนะเกิดปัญญาแล้ว จิตใจมันก็ดีขึ้นปล่อยวางขึ้น รู้จักแก้รู้เท่าทันกับอารมณ์ตัวเองนั่นเขาเอิ้นพัฒนา เนาะ เอา ก็เอาไปใส่เบิ่งแม่ทุกเฮ็ดไป อาตมาก็ได้จะบอกคือกันนั่นล่ะอาตมาก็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  ก็รักษาคือกันเด้เห็นบ่มองมองเนี่ยถามหลวงตาหน่อยทุกมื้อ ก่อนที่ทำวัดซุมื้อทำวัดตีสี่ครึ่งพุ่นนอกนั้นได้นั่งภาวนาอย่างเดียว ในในระบบ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเมปเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาเส จังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน ภะลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัง ภาเวนัสทธาโสที อิมินาอุทิเสนะจักขิปังโสระเบเจวตนุปาทานาเจตนังเยสันตาเนเหนะธัมมายาวนิพพานันโตมะมังนัสสันตุสัพ ยัตถาชาโตภเวภเวโอจุเจตังสติปัญญาสันเนโควิริยัมหินามาลาลาปันตุโนกาสังฆาตุจาวริเย พุทธาธิปวารโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโท เตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลาปันตุมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับช่วงนี้ก็ พระสงฆ์อนุโมทนา จบลงครับผมก็สาธุอนุโมทนานำกันเด้อพี่น้อง ได้บุญนำกันครับผู้บ่ได้มา <laughs> นี่คือวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เสาร์วันที่สิบเก้าเมษายนครับ ที่ ที่ยี่สิบเก้าแล้วใกล้สิ้นเดือนนะครับผม ขอสวัสดีครับ